ครับท่านผู้ชมรังผึ้งหลวงนะฮะหลายรังมากเลยนะครับนี่รังที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็ประมาณเมตรกว่านะฮะ ครับองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับก็จะอยู่ใน ต้นไม้นะครับต้นไม้โอบล้อมไว้หมดแล้วนะครับก็จะเห็น ดวงพระเนตรของท่านนิดๆหนึ่งนะฮะแล้วก็พระพักตร์ของท่านนะครับ ครับสวัสดีครับสายหย่อนซอย5ครับวันนี้สายหย่อนซอย5นะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาสักการะนะครับหลวงพ่อใหญ่กือนานะครับที่พุทธสถาน พระเจ้ากือนานะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ที่พุทธสถานพระเจ้ากือนากันเลยครับ เราจะมาเสี่ยงโชคกันนะครับ <laughs> มาขายนี่ตลอดครับ อ๋อ ถ้าท่านไหนนะครับที่ได้ผ่านมาทางนี้นะถนนสาย ตัวอำเภอเมืองนะครับ เส้นทางที่จะไปเชียงรุ้งนะครับ ก็ขอเชิญท่านนะครับมาสักการะนะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับ พระเจ้ากือนานะครับพุทธสถานพระเจ้ากือนานะฮะติดกับลำแม่น้ำกกนะเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ นี่ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับเสี่ยงโชคนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงโชคนะครับกับพี่อะไรนะครับ พี่ติ๊บนะครับ แต่พี่ติ๊บนั่งรถเข็นอยู่นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับพี่ติ๊บนะครับ อยู่นี่ตลอดนะฮะอยู่ตลอดครับอ๋ออยู่ตลอดนะครับยังไงท่านไหน ถ้าท่านไหนนะครับผ่านไปผ่านมานะครับก็มาอุดหนุนมาเสี่ยงโชคกับพี่ติ๊บได้นะครับที่พุทธสถานพระเจ้ากือนานะครับ มีโชคแน่นอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเสี่ยงโชคนะครับ เอาหนึ่งใบนะ
สอง
สองใบเนาะสองใบ
สอง
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันที่1 เมษา <laughs> วันที่1 เมษา เอานี่คืนกัน เอา
เดี๋ยวพอใครให้เดี๋ยวเขามา
ครับ <laughs> นี่ไม่
พูด
ครับได้แล้วครับเสียงโชคกับพี่ติ๊บนะครับพี่ติ๊บเขานั่งวีลแชร์อยู่นะครับยังไงมาอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับถ้าได้มานะครับ ครับที่พุทธสถานพระเจ้ากือนานี่นะครับ ปกตินะฮะช่วงสงกรานต์นะครับก็จะมีหาดนะครับ
กำลังหันทาง
จะมีหาด ที่ เล่น งานสงกรานต์กันนะครับ ปีนี้ เป็นโควิดนะฮะก็อยู่ในช่วงของ การเลือกตั้งด้วยนะฮะยังไม่มีนายกนะครับวันนี้ที่ ทรายหย่อนซอย5เข้ามานี่ก็เป็นวันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 มีนาคมนะฮะพุทธศักราช 2564 นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเลือกตั้งละนะครับ ปีนี้คงไม่มีนะฮะ ที่ หาดพุทธสถานพระเจ้ากือนาคงไม่ได้จัดงานนะฮะแต่ก็มีประชาชนนะฮะก็มาแวะมาสักการะนะครับ หลวงพ่อใหญ่กือนากันนะครับ ก็ช่วงสงกรานต์ก็คงจะมีมาอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มีร้านค้าขายสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ ด้านล่างนะครับ ที่ลำแม่น้ำกกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไป สักการะหลวงพ่อใหญ่กันก่อนนะครับ ครับพุทธศาสนิกชนนะที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ มาสักการะองค์หลวงพ่อใหญ่กันนะครับ ก็หลายท่านอยู่นะฮะ นี่นะครับ หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนานะครับ เดี๋ยวไปชม หลวงพ่อใหญ่กันนะครับ นี่ก็เป็นองค์จำลองหลวงพ่อใหญ่นะครับ พระองค์จริงก็ถูก ต้นไม้โอบไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นดวงตานะครับพระเนตรนะครับขออภัยนะครับ ก็จะเห็นพระเนตรขององค์หลวงพ่อใหญ่นะครับเนี่ยนิดๆนะฮะ ในต้นไม้นะครับ ครับองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ใน ต้นไม้นะครับ ต้นไม้โอบล้อมไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะเห็น ดวงพระเนตรของท่านนิดๆหนึ่งนะฮะแล้วก็พระพักตร์ของท่านนะครับ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านล่างอีกนิดหนึ่งนะครับที่จะเห็นก็เป็นองค์ใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ยดูผึ้งหลวงนะครับ โอ้ เริ่มแตกแล้วนะครับ <laughs> หรือว่ามันร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะหรือว่าเห็นคนมานะฮะ ครับท่านผู้ชมรังผึ้งหลวงนะฮะหลายรังมากเลยนะครับ นี่รังที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ประมาณเมตรกว่านะฮะ ครับ ดู อยู่ที่ต้นไทรนะครับ นี่ครับหลายรังมากเลยครับ10 กว่ารังฮะ รังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ครับสำหรับ หลวงพ่อใหญ่กือนานะครับ ก็เมื่อก่อนก็จะยังเห็นองค์อยู่นะครับ ก็ประมาณสัก50กว่าปีก่อนนะครับ ก็ยังเห็นเป็นองค์หลวงพ่อใหญ่กือนาอยู่นะครับ ก็เราก็จะมีต้นไทรนะต้นเล็กๆนะครับ เนี่ย ก็จะมา ออก โต รอบๆองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็จะ ขึ้นรอบๆองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็จะตอนนี้ก็ไม่เห็นองค์หลวงพ่อใหญ่แล้วนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ เมื่อก่อนเป็นเด็กผมเคยมานะครับ ก็ยังเห็นเป็นตัวองค์หลวงพ่อใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ โอ้ผึ้งหลวงเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ไม่เห็นองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ โอ้รังผึ้งตกลงมานี้นะครับ โอ้ที่ตกลงมาก็มีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เป็นดินไหมล่ะ เนี่ยครับ ตอนนี้ต้นไทรก็จะโอบองค์หลวงพ่อใหญ่ไว้หมดเลยนะครับ ก็ไม่เห็นแล้วนะครับ ก็เห็นนิดๆหนึ่งนะฮะ ก็จะมีองค์จำลองนะฮะให้ ทางพุทธศาสนิกชนที่เดินผ่านไปมานะครับ มาสักการะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอพรกันนะครับ ก็ปกติช่วงเดือนเมษายนนะครับ ที่หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนาก็จะมีการจัดงานสงกรานต์กันนะครับก็จะมีหาดนะครับ ก็จะมีจุดขายของที่ในหาดพระเจ้ากือนานะครับ ปีนี้ไม่ได้จัดนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวเราไปสักการะ องค์หลวงพ่อใหญ่กันครับ มีธูปนะครับ มีธูป ดอกไม้ชุดละ10 บาทนะครับ มีบริการให้ท่านนะครับร่วมทำบุญกันนะครับ ก็ ปัจจัยนะครับ ก็ใส่ในขันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปสักการะองค์หลวงพ่อใหญ่กันครับ เราจะไม่ได้จุดเทียนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีผึ้งหลวงเยอะมากเลยนะฮะกลัวมันจะตื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะกันพอนะครับ ให้ระวังผึ้งมันสาบควันนะครับ <laughs> แตกนะ ผึ้งมันอยู่บนนั่นน่ะ ของใหญ่ขนาดละนักขนาดละ ถ้ามันได้กินควันมันแตกอะ ครับเดี๋ยวเรามาชมต้นตะเคียนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมต้นตะเคียนนะครับ ต้นยางไม่ใช่ต้นตะเคียนนะครับเดี๋ยวเรามาชมต้นยางนะครับ ต้นไม้ยางนะฮะที่อยู่ สาธุ ต้นไม้ยางนะครับ ครับต้นไม้ยางนี้ ขุดมาจากลำแม่น้ำกกนะต้นใหญ่มากเลยนะครับเมื่อก่อนนี้มันจะขวาง ลำแม่น้ำกกอยู่นะครับที่เป็นหาดเชียงรายนะครับก็ ที่เป็นหาดพระเจ้ากือนานะครับก็ มี พุทธศาสนิกชนนะก็มา สักการะกันนะครับต้นใหญ่มากเลยครับต้นยางต้นนี้นะครับ ที่ขุดมาจากลำแม่น้ำกกนะฮะ ใกล้ๆกับพุทธสถานพระเจ้ากือนานี้นะครับ สวัสดีครับกินข้าวกันยัง
กินข้าวกับข้าวมันไก่ครับ
โอ้ขยันลำเนาะ
ปนหอมาฮือเราครับเนาะ ปนหอมาฮือครับอันนี้ของใคร
<laughs>
ไปเลย แล้วป้าย่ำนั่งดีๆ
ข้าวมันไก่กินแล้วกะ
เอาตีนมาตั้งล่องนี่ก็ได้หรอ
ครับเรียบร้อยละ
แล้วมาคนตรังเนี่ยมันหันกันสักคน
เอาตีนเข้าเลย อายไผ
ลำก่อนครับ <laughs> วันนี้มากินข้าวเนาะที่พระเจ้ากือนานะครับ <laughs> คือถ้าปีนี้มันมีอันนี้เนาะ
ยัง
มีฮาร์ดนะกะ มีงานสงกรานต์เดี๋ยวเราไปชมนี่นะครับ นี่เรามาชมต้นยางก่อนนะครับ ต้นไม้ยางนะฮะ ยาวมากเลยนะครับประมาณ20 กว่าเมตรนะครับประมาณนี้นะครับ ท่านไหนผ่านไปผ่านมาก็เชิญมาแวะนะครับสักการะหลวงพ่อใหญ่ก็ลองมาชมนะครับ ต้นไม้ยางนะฮะ เดี๋ยวเรา ลงไปดูด้านล่างนะครับที่ ปกตินะช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็จะมี การ จัดงานสงกรานต์กันนะครับจัดกันจุดนี้นะครับก็จะมีหาดนะฮะ ด้านข้าง พุทธสถานองค์หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนานี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็นหาดนะฮะ ปกติก็ ครับจุดนี้เป็นหาดนะครับที่สำหรับ ขายอาหารงาน สงกรานต์นะครับปีนี้ไม่ได้จัดนะครับปีนี้ เพราะติดช่วงโควิดด้วยนะฮะ ปกติก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ของ จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นักท่องเที่ยวนะช่วงงานสงกรานต์เที่ยวนี้เต็มหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีงานนะครับ ที่เห็นขาวๆนั้นน่าจะเป็นนุ่นนะครับ นุ่นที่มันหล่นลงมานะครับอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ด้านข้างๆลำแม่น้ำกกนะ นี่นะครับ ขาวไปหมดเลยนะครับ <laughs> เต็มหาดเลยนะครับ ครับขึ้นไปข้างบนกันครับ ก็นักท่องเที่ยวนะฮะก็ มาสักการะนะครับ ทางองค์หลวงพ่อใหญ่ก็ จะมีตลอดเลยนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสนะฮะผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ขอเชิญมาสักการะองค์หลวงพ่อใหญ่กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ เยอะมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น